น้องอยู่ด้วยกันค่ะ
เอ็นดูอะ
แต่ว่าน้องแมวจะโดนน้องกระต่ายหยุมหัว
<laughs>
<laughs> ก็กระต่ายมัน
เดี๋ยวนะ
เอ็นดูนะ
เป็น กระต่ายทิพย์
กระต่ายเงียบไงกระต่าย introvert บ๊อบบี้ก็ เอ็กนิดนึง extrovert นิดนึง
<chuckles>
<chuckles>
ใช่
เพิ่งเห็นเมื่อวานอะตอนที่เราตอนแรกอะที่รวม5ลิงอะ ไมกี้ตอนนั้นผอมมากเลยเนาะ
ครับ น้องเหมือนเพิ่งหายดีครับพี่จ๋า
ตอนนั้นเหมือนเพิ่งแบบว่าไม่เออเหมือนเพิ่งแบบเพิ่งหายดีใช่ตอนมายังผอมมากเลยอะ
แต่น้องน้องซนมากเลยอะ
ก็จริงอันนั้นก็ไม่ได้เถียงไม่ได้เถียงจริงๆ
<chuckles> <chuckles>
ดูเบื้องหลังมาแล้วค่ะก่อนละครออน
<chuckles> ใช่ไหม
เฮ้ยเบื้องหลังนี่ไง Oops Oops
Oops
ไม่
Oops
ของน้องด้วยของน้องแล้วก็
<chuckles>
อ๋อที่อยู่ในห้องห้าลิงอะเหรอ
ใช่ค่ะทุกคน
โอ๊ยป่วงมากเลยลูกเอ๊
วันนั้นพี่จ๋าไปด้วยไหมคะ
ยใช่ ไป
พี่จ๋าไป
พี่อยู่
โอ้โห พี่จ๋า
จับปูใส่กระด้ง
พี่อยู่
ทำได้พี่จ๋าเก่งมาก
จริง
ปูใส่กระด้งเลี้ยงน้องด้วยลำแข้ง <chuckles>
โอ้แต่ละคน
พี่แต่ละ
<chuckles> เออ
สมฉายาไหมคะห้าลิง
สมฉายา
หกปี
ห้าลิง
ห้าลิง
โอ้แต่ซีนที่พี่แอน
มีอยากชวน
โอ้
อะไรนะอยากชวนใครขึ้นมาพูดบ้างไหม
ที่
โอ้
เนี่ยครับพี่กำลังหาอยู่ว่ามีใครมาบ้างนะ ไหนเนี่ย ชวนใครดีครับพี่จ๋า
จริงๆถ้าใครอยาก <chuckles> อยากพูดให้กด
แต่
request เข้ามาก็ได้ไหมคะแล้วก็ให้พี่พีค
จริงๆใครอยากพูดใช่ครับกด request มาได้เลยครับ
เออกด request เข้ามาแล้วเดี๋ยวพี่ให้พี่พีคสุ่ม
โอเคโอ้โฮมากันเพียบโอ้มาแล้ว
นั่นไง
โอ
นั่นไง้
ว้าว
ไหนแล้วบอกว่าศึกษามาแล้วศึกษาสเปซ
พี่จ๋าไม่ตอนแรก
เนี่ยเราอะ
<giggles>
เราอะเราอะ
ไม่ตอนแรก พี่นึกว่าหมายถึงแบบพี่จ๋าหมายถึงแบบแบบในนักแสดงทีมนักแสดงอะไรอย่างงี้ไง พี่ก็เลยกำลัง
ถ้าเราเป็น ถ้าเราเป็นทีมงานหรือเป็นทีมนักแสดงก็ช่วยกด request ขึ้นมาด้วยจะได้ช่วยกันเล่า
ครับผมใครที่
<chuckles> ใครที่เป็นทีมน่ะใครที่เป็นทีมน่ะใครที่เป็นทีมก็กดขึ้นมาช่วยๆกันบ้าง
ใครที่พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย เลขเข้ามานะครับทุกคนครับเลขเข้ามา
ถ้าใครอยากพูดเนาะ ลองแบบว่าอยากจะ พูดคุยถามคำถามเราจะให้พี่พีคสุ่มนะคะ
ตอนนี้มีอยู่36 request แล้วครับจากเมื่อกี้ที่พี่จ๋า
คุณพระคุณเจ้าช่วยเอานับ เราเลขมีมิ้นเลือกตัวเลขมาหนึ่งตัวสิ
ถ้างั้น ให้มินเลือกแล้วกัน
ค่ะ
ใช่
เออตัวเลขมา
เลข
22เหมือนเดิมได้ไหมคะ
ได้อะนับไปยาวเชียวแทนที่จะแบบว่าเออ
ได้ 1 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอ๊ยตาลาย16 17
อ้าว
8 19 20 21 22 โอเค
สองอาจิ้มมา
มาแล้ว22นะครับขออนุญาตนะครับใครที่
อืม
ฮัลโหลครับนี่มาแล้ว
ฮัลโหลวะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
<laughs>
<chuckles>
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลว่ะ
โมชิโมชิ
คุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณโรเซ่เหรอคะ
ชอบปิด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่คิดว่าจะได้
คุณโรเซ่
ถ้างั้น
<chuckles>
ขอเรียกว่าคุณโรเซ่แล้วกันนะครับ <chuckles>
มีอะไรอยากถามหรืออยากพูดกับน้องพูดคุยกับน้องมินน้องพีคไหมคะ
ได้ค่ะ อา อยากบอกว่ารอมานานมากค่ะ จริง ๆ เป็นแฟนคลับตั้งแต่ตอนคุณชายธราธร แล้วก็รอเรื่องนี้มานานมาก
เฮ้ย
โอ้
ๆ มาก ๆ
โอ้
โอ้ขอบคุณค่ะ
จริง ๆค่ะ แล้วก็แบบ ตอน
ขอบคุณครับ
ตั้งแต่ EP แรกที่เปิดมา ก็คือประทับใจมาก ๆ เพราะแบบเหมือนได้เห็นฉากเก่า ๆ ที่แบบ remind ถึงตอนจุฑาเทพมาก ๆ ทั้งแบบฉากวังที่แบบเปิดมาแล้วแบบทุกอย่างมัน อิมแพ็ก มาก ๆ จริง ๆ
โอ
โอ้
ขอบคุณนะคะดีใจจังเล
้ ขอบคุณครับ
ยเย
ก็รู้สึกวันนี้ก็ดีมากค่ะ
้
แบบตอนแรกก็แบบคิดอยู่ คืออ่านนิยายมาก่อนแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าแบบ
อ่า
ตับแตกแน่ ๆ คือเตรียมตัวมาร้องไห้แล้ว แต่ตอนที่โพรโมตคือทุกคนแบบ <chuckles> ดุจอัปสรคือละครตลก เราก็แบบ เออ
ตลกก็ตลก
ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไร
เราต้องมีความเชื่อเราต้องมีความเชื่อเราต้องมีความเชื่อ
แต่ว่าเออ 2 EP แรกตลกค่ะ
<chuckles> ขอบคุณนะคะคุณโรเซ่ดีใจจังเลยนี่เป็นแฟนมาตั้งแต่พลาทรเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่จ๋าด้วยค่ะ ติดตามเมกเกอร์ตลอดนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ชอบละครเมกเกอร์มาก ๆ
ขอบคุณค่ะ
โอ
มีอะไรอยากถามน้องน้องมินน้องพีคไหมคะ
้
เออ <chuckles> อยากรู้ค่ะว่าหลังจากนี้ยังตลกอยู่ไหมคะ หรือว่า ต้องเตรียมทิชชู่ไว้แล้ว
<chuckles>
ตลกสิคะดุจอัปสรเป็นละครตลกค่ะ
ดุจอัปสรเป็นละครตลกใช่ครับ
ตลกตลก
โอเคค่ะเราจะเชื่อเราเชื่อมั่น
พี่สัญญาว่าพี่จะรักษาตับของทุกคนให้ดีที่สุด
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อืม
<chuckles>
<chuckles>
เออ
ได
แล้ว เอออยากถามอีกอันค่ะว่า
้
พี่เกรท พี่ภีมจะมารับเชิญไหมคะ?
พี่เกรซจริงๆเรื่องเนี้ยไม่ได้มาอ่ะพูดกันจริงๆนะพี่เกรซพี่พีมอะไม่ได้มาในส่วนของละครแต่จะมาในส่วนของ
อืม
flashback แบบจากตอนนู้น
อ๋อ
เกือบได้มาแล้วแต่ว่ามาไม่ทัน
อ๋อ
คุณเกรซวรินทร์มาไม่ทัน
อ๋อ เสียดาย <chuckles> ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวติดตามจนจบค่ะ
ตอนนั้นบอกว่าแต่ละคน ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครั
ค่ะขอบคุณคุณเรเซ่นะคะ
บ
ขอบคุณค่ะ
ฝากละครด้วยนะคะ
เออ ขอพูดอีกอย่างได้ไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะได้ค่ะ
อยากชมพี่พีคกับพี่มิ้นท์มากค่ะ แบบทุกคนคือแสดง
โอ้โฮ
นักแสดงทุกคนเลย หนูรู้สึกว่าแบบ เออ กลับไปนั่งดูสด แล้วพอไปดูย้อนหลังแบบมันเห็น detail เล็ก ๆ น้อย ๆ แบบการแสดงสีหน้าหรืออารมณ์ อย่างเงี้ย มันแบบ ทุกคนเก็บรายละเอียดได้ดีมาก ๆ แบบ ชอบมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ
โอ้โฮขอบคุณมาก
จริง ๆ ก็ห่างหายจากละครไทยมานานแล้วเหมือนกัน แล้วแบบเรื่องนี้ทำให้กลับมาดูอีกทีแล้วรู้สึกว่าไม่ผิดหวังจริง ๆ แบบ อารมณ์ทุกคนแสดงออกมาได้แบบเหมือนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างฉากคุณเพชรกับคุณพลอยอย่างเงี้ยการแบบตอน EP ที่แล้วที่แบบมีตีมือกันอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบเห็นความสัมพันธ์ของพี่น้องจริงๆค่ะ
โอ้ขอบคุณมาก
ทุกคนเล่นดีมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่ะฝากดูทุกตัวละครด้วยนะคะในดุจ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> ชอบการขอบคุณพร้อมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
<chuckles> ขอบคุณมากเลยครับ <chuckles> เราอีกสักคนหนึ่งไหมครับพี่จ๋า
อีกสักคนได้ค่
นะคะ
ได้เลย
ะ อาจจะต้องกวนคุณโรเซ่ให้พี่พีคต้องเอา
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยครับ
ต้อง manage
ได้แล้วครับ
speaker นิดนึงนะคะ
เรียบร้อยครับผม
ถือว่าวันนี้เราเป็นการ
โอ๊ยครับพี่เอ๊ยอย่าเพิ่ง
ซ้อมทำงาน
<chuckles> ขอโทษครับ
เมเกอร์จะขึ้นมาไหม เมเกอร์น่ะ เมเกอร์ MD ต่างๆขึ้นมาไหมเนี่ย
เมเกอร์เมเกอร์คุณเมเกอร์ครับขึ้นมาไหม
<laughs>
<chuckles>
คุณหญิงนะ คุณหญิงฉันเห็นนะ คุณลูกศรด้วยนะ ฉันเห็นนะ
โอ
คุ้ ณแฟนคลับน้องดรีมต่างๆเนี่ย ที่เรียงกันอยู่เนี่ย ฉันเป็นดุจอัปสรเนี่ย
<chuckles>
คุณแม็กเกอร์ค่ะ
เดี๋ยวนะครับอ๋อมันสามารถอ่านคอมเมนต์ได้ด้วยนะครับ ตรง
โอเค
เป็นสีม่วงแต่คราวนี้ใครเขาบอกว่าพี่ได้ยินมานะว่าเขาบอกว่าถ้าใครให้ทุกคนน่ะถ้าอยากจะคุยอะไรกับเราให้ติดแฮชจะพิมพ์อะไรให้เขียนว่า
อ่ะ
#ดุจอัปสร EP2 ด้วยมันจะได้เป็นแบบ
อ๋อ โอเค
real time เพราะว่าตอนนี้มัน random เป็นแบบ18นาทีที่แล้ว8นาทีที่แล้ว6นาทีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะไม่เป็น
โอ้โห
นี่
นี่ใช่
เขาเซียนค่ะแม่
ใช่ๆๆๆแต่ว่า
ตบมือ
เขาศึกษางานมานะเนี่ย
ถ้าไม่คาดหวังเราจะไม่ผิดหวัง <chuckles>
<laughs>
ทำเซียนเรียนมา
มีคนบอกว่า
เออ
พี่จ๋าทำถึง <chuckles>
โอ้โห
ทำถึง
ไม่ใช่พี่คนเดียวหรอกค่ะ มันต้องทั้งทีมเลย
ใช่
ขยันจะถึงกันทั้งทีมมากเลย
โอ้น่ารักมาก
โอ้โห งานแต่ละวัน
โอ้โฮแต่พีคเคยพีคตอนนั้นพีคพูดว่าในแต่ละซีนนะครับในละครเรื่องหนึ่งก็มีประมาณมันมีประมาณกี่ซีนนะครับพี่จ๋าถ้าโดยประมาณ
โห เยอะอยู่นะ
พันกว่าซีนได้ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วแบบแต่ละซีนน่ะอย่างต่ำพี่ว่าแบบตีสักชั่วโมงหนึ่งอะพี่ยังคิดอยู่เลยว่า
อืม
โอ้โฮกว่าเราจะผ่านแต่ละวันเนาะพี่จ๋า กว่าจะผ่านแต่ละซีนแต่ละวันอย่างเงี้ยแบบโอ้โฮ
อืม ใช่
พอมานั่งดูในทีวีแล้วมันรู้สึกว่า
มันคือสุดยอด
โอ้โฮสิ่งที่แบบทุกคนเหนื่อยกันมามันเป็นรูปเป็นร่างขนาดนี้แล้วมันก็ดีใจ มาก
จริงจริงสำหรับใครที่คิดถึงพี่เซน
ครับ
เดี๋ยวพี่เซนมา EP หน้านะคะ เขาจะมา
เฮ้ย
เรื่อยเลย ทีนี้
ไอ้จ๊ะ งอ
อะไรอ่ะ
<chuckles>
ฮะ
อ๋อเปล่าครับพี่แค่เชียร์พี่เซนต์เฉยๆครับไอ้ยะ
เดี๋ยวพี่เซน
อ๋อ
ถ้างั้นเดี๋ยว ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ดู อีกสักคนหนึ่งไหมครับ พี่จ๋าเลือกตัวเลขมาเลยครับ
ได้สิคะ พี่เหรอ 14
14 กุมภาวันวาเลนไทน์
น่า
เลขอะไรนะครับพี่จ๋าเสียงมันขาด <chuckles>
14
14
14โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14นะครับถ้างั้นจะเป็นเดี๋ยวพี่บอกชื่อก่อนแล้วกันให้เขาเตรียมตัวก่อน แอดวลาเคเอาไปไหนเนี่ยเอาลูกใจเย็น
อืมหมายถึงบอกตัวเองอะเหรอ
บอกตัวเองครับ แอดวลาแล้วก็ KPM แล้วก็ W ครับ เตรียมตัวนะครับพี่จะกดในอีก5 4 3 2 1ดึง
ดึง
ฮัลโหลไม่ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหล
<chuckles>
คุณแม่พร้อมแซวตลอด
<chuckles>
เอ็นดูอะเนาะ
<chuckles>
เข้ามามา
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะมาไหมนะมาไหมนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่จ๋าไม่เห็นน่ะแต่ว่าไม่เป็นไรคุยได้สวัสดีค่ะ
มิน
เหมือนใช้บุญทั้งชีวิตนี้ไปหมดแล้วเลยค่ะ
โอ้
<chuckles>
ว้ายไม่ค่
สวัสดี
โอ้
ะ
<chuckles>
<chuckles> มีอะไรอยากพูดคุยกับน้องพีคน้องมิ้นไหมคะ
อยากบอกว่าสมการรอคอยมากเลยค่ะ ตั้งแต่ EP 1จนถึง EP นี้เลยค่ะ
โอ
โอ้ยขอบ้คุณค่ะ
ยขอบคุณมากครับ
ดีจังดีใจ
โอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ดูตอนจบหรือยังครับ
มา
ยังสิเขามาเพิ่งสองตอนเธอจะให้เขาดูตอน
มาจบอะไรนะ
อ๋อ
จบได้ยังไงเรา
<chuckles>
EP 15ได้ดูยังคะ
<chuckles> เดี๋ยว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 
EP 15สนุกมากเลยนะครับ
<chuckles>
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นกองทัพใจเย็น <chuckles>
เออ
ครับมีอะไรอยากจะพูดกับพวกเราไหมครับมีอะไรอยากถามไหมครับ
ขอชมสักซีนหนึ่งใน EP นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ชอบซีน
อ๋อ
ได้เลยค่ะ
ชอบซีนที่คุณเพชรชวนฟ้าจินตนาการไปถึง30 ปีข้างหน้าค่ะ
อ๋
อ๋อ
อ๋อ
อ
นักฟังค่ะ
มันเป็นแบบซีนที่น่ารักมากเลยเหมือนเป็นซีนประโยคขอแต่งงานที่ไม่มีคำว่าขอแต่งงานนะคะ
อ๋
อ๋อ
อุ๊ยจริ
อ
ง แล้วมันตลกรู้ป่ะเพราะตอนแรกจริงๆโครงไอ้เรื่องโปรเจกต์ดวงใจเทวพรหมอะจริงๆอะ
<chuckles>
มันจะต้อง on ตั้งแต่แบบปีก่อนหน้านี้ด้วยนะ
ใช่น่าจะออนปี 2013 นะครับพี่จ๋าใช่ไหม
แต่ ใช่อะไร 2023หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่า
23เอ้ย 2013
พีคโอ๊ย
<chuckles> เอ้ยขอโทษครับ <chuckles>
ก็คือแต่ปรากฏว่าอยู่ดีๆมันก็มา on เอาปีนี้พอดีซึ่งมันดันตรงกับตัวเลขที่เราพูดกันน่ะ ว่าแบบอีก
นั่นสิครับ
ปี 2024เรามาดูกันแบบอ้าวมันปีนี้พอดีเลยอะ
ตอนแรกอะพีคลืมซีนนี้ไปแล้วแล้วพอบอกตัวเลขอะพอบอก2024พี่ก็เอ้า
เนาะมัน มาก
ตรงกับปีนี้พอดีเลย
เนาะ มันเจ๋งเนาะเอ็นดู
ค่ะ
เจ๋งมาก
อะ <chuckles> ดีใจที่ชอบค่ะ แล้วก็ เออ พอพูดว่ามันเป็นประโยคขอแต่งงานที่ไม่มีคำว่าขอแต่งงาน ก็ เออ มันก็แอบจริงเหมือนกันนะ น่ารักอะ
อื
ตอนแรกแอบนึกว่า
ม
เนี่ยบางทีคนดูตีความไปได้ไกลกว่าเราอีกนะ
<chuckles>
<laughs>
<chuckles> คือบางทีพี่ก็ไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ <laughs>
<chuckles> เออเมื่อกี้อยากพูดอะไรไหมครับ
แล้วฉากเมื่อ วานมีฉากเมื่อวานมีชอบฉากไหนบ้างไหมคะ
ฉากเมื่อวานวีชอบแทบจะทุกอันเลยค่ะโดยเฉพาะซีนที่แบบ
โอ้
ทีมตั้งใจใส่มาให้เห็นว่าแบบ คุณเพชรเขารักในการเป็นทหารแล้วก็ตั้งใจจะยืนแบบเคียงข้างประชาชนช่วยเหลือคุณฟ้าอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ดีใจ ดีใจ ตอนแรกก็นึก คือจริงๆแล้วในซีรีส์ชุดเนี้ย ไอเหตุการณ์เนี้ยมันเป็นเหตุการณ์เปิด แล้วตอนแรกพี่ก็กะว่า เออ เดี๋ยวทุกเรื่องทำแน่ๆเลย เดี๋ยวจะได้ถ่ายด้วยกัน เพราะจริงๆมันจะมีเหตุการณ์ตอนจุฑาเทพอะ พี่กับพี่คิงอะถ่ายด้วยกัน ที่มันเป็นแบบฉาก แบบประท้วงหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ถ่ายด้วยกัน อันนี้ก็กะว่า เออ คงมีเรื่องอื่นทำ อ้าว <chuckles> ไม่มีเลยอะ <laughs> ทำอยู่คนเดียวเหงาๆเลย
อ๋อ
ตรงนี้มีความบังเอิญด้วยตรงที่ว่าในขวัญฤทัยคุณเพชรเขาได้พูดประโยค ทุกอย่างเหมือนตรงกันกับในดุจอัปสรเลยค่ะมันดีมากเลยค่ะ
ใช่ ใช่มันเขาพูดไปแล้วในขวัญฤทัยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
โอ้ตอนนั้นไปอ่ะตอนที่ไปถ่ายขวัญฤทัยมันเป็นช่วงที่แบบอ่ะถ่าย เหมือนแบบถ่ายดุจอัปสรปุ๊บแล้วก็อีกวันวันรุ่งขึ้นน่ะจะไปขวัญฤทัยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ
แล้วก็พอไปปุ๊บพอไปอ่านบทอะคือตอนนั้นอะไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่ว่าพอกลับมาย้อนดูแล้วแบบมีเห็นคนลิงก์ว่าแบบเออมันเป็นแบบไทม์ไลน์นู่นนี่นั่นแบบลิงก์กันพี่ก็
ืม อา
Oh my god
เนาะ
เออแบบเจ๋งอะครับมันเจ๋งมากเลย
ใช่ๆ ใช่
<chuckles>
ใช่ ๆ
<chuckles>
พี่ก็เลยแบบว่า เออ รู้สึกว่า อะ ดีแล้ว ดีจัง มันก็จะมีการช่วยๆกันเล่า
ครับ
ไปตามไทม์ไลน์
อ่าใช่เออคุณมิ้น
ดีใจที่ชอบนะคะ ดีใจที่ชอบ
คุณมิ้นอยากพูดอะไรไหมครับ
คุณมิ้น
ใช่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 
<laughs>
ใช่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 
แต่วันนั้นน่ะ วันที่ถ่ายฉากวันนั้นคือแบบ โอ้โฮ สารพัดจะควัน สารพัดจะไฟ
<chuckles>
มากเลยอะเนาะ
จริงค่ะ
ที่สุดอะ อืม
<chuckles>
เหมือนสถานการณ์จริง <chuckles>
<chuckles> มันแบบว่า
สู้รบกับการวิ่งกับที่ด้วย
ใช่
โอ้อันนั้นเบื้องหลังในตำนานตลอดไป
<chuckles> พี่โอ๊ตใจร้าย
แล้วพี่ก็ไม่รู้ด้วยนะ พี่ไม่รู้เลย พี่ไม่รู้ว่าต้องวิ่งอยู่กับที่กันจน
ค่ะ
เพราะวันนั้นน่ะพี่
เบื้องหลัง
ก็วิ่งไปวิ่งมาแล้วพี่มาเห็นในห้องตัดอะแล้วพี่หญิงโปรดิวเซอร์อะเป็นคนบอกว่าเขาวิ่งอยู่กับที่กันนะคะ <chuckles> จริงเหรอแล้วหลังจากนั้นมองไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
<laughs> พี่จ๋าจริงครับพี่ยืนอันนั้นน่ะแทนที่จะแบบว่าโอ้โรแมนที่แบบโอ้เป็นการเปิดตัวแบบพี่นั่งขำ <chuckles>
<laughs> จริง
ตลกมากตลกมากจริง
เออ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากที่มาพูดคุยกับ
ๆ ขอบคุณมากนะคะ
เรา
ขอบคุณค่ะ
ที่มาพูดคุยนะคะฝากละครด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ตั้งใจทำงานกันมากๆนะคะจะรอติดตามจนถึง EP
โอ้
เย
สุดท้ายเลยค่ะ
สาธุครับ
ค่ะ
้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดี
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 ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
อ่ะจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าอี2 EP แรกอะตอนแรกเราก็รู้สึกแบบว่าเอ๊ะคนจะชอบหรือไม่ชอบนะอะไรเงี้ยแต่ดีใจนะที่แบบว่า
อา
feedback มาเป็นแบบว่าคนชอบเพราะอย่างที่บอกคืออุปสรรคความรักของคุณเพชรกับคุณฟ้าอะมันเป็นเรื่องซีเรียสอะ
โอ้ดีใจ อาใช่
เนาะจริงๆแล้วคือมันเป็นเหมือนเป็นปมแรกที่เราคิดเลยว่าเขาจะก้าวข้ามมันไปได้ยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะฉะนั้นเราถึงบอกรู้สึกว่าเราต้องให้เวลาในการสร้างความฐานความสัมพันธ์ของสองคนนี้ให้เยอะหน่อยเพราะว่าถ้าความรู้สึกมันไม่แน่นจริงๆอะการที่เขาจะเดินออกจากกันน่ะมัน make sense กว่า
อืม
อืม คือ
อืม
แต่ว่ามันต้องความสัมพันธ์มันต้องฐานแน่นจนถึงขนาดที่ว่าถ้ามันจะมีอุปสรรคอะไรเราจะล็อกเป้าว่ามันต้องเป็นคนนี้ให้ได้อะไรเงี้ยมันต้องมีความเชื่อในความสัมพันธ์นี้ประมาณหนึ่งเพราะว่าอุปสรรคมันก้อนใหญ่เหลือเกินหมายถึงมันไม่ได้มันไม่โดยหมายความเรียกว่าอะไรอะ มันเป็นสิ่งที่ตรงกับปมในใจของทั้งสองคนด้วยอะหมายถึงเขาเป็นคนเสียสละเขาเป็นคนรักครอบครัวแล้วปมอันเนี้ยมันไม่ใช่ปมที่มาจากตัวคนสองคนเองอะมันเป็นอุปสรรคที่มาจากสิ่งที่ทั้งสองคนรักมากๆให้คุณค่ากับมันมากๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องให้เวลากับการที่ให้เขาได้ทำความรู้จักและเป็น safe แล้วเรียนรู้ที่จะว่าเออคนคนนี้คือ safe zone ของกันและกันก่อน
อืม
เนาะ
ครับโหแต่ episode นี้คือค่อยๆเริ่มมาแบบโอ้โหเป็น roller coaster แล้วนิดนึงเล็กๆน้อยๆ
เล็กๆเล็กๆใช่
<chuckles>
มันก็จะค่อยๆมาค่อยๆมาแต่ว่าพี่ว่าในขณะเดียวกันมันก็จะค่อยๆให้เห็นว่าถึงมันจะมีเรื่องอะไรเข้ามาเขาก็จะมันก็จะยังมีความน่ารักของคนสองคนนี้อยู่
อาใช่ครับ
อืมคือคุณเพชรอะก็จะพยายาม support ดุจอัปสร สุดๆเลยอะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ไม่ว่าจะในฐานะไหนอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
<chuckles>
<chuckles>
แล้วเราก็จะเป็นมัมหมี่น้องดุจต่อไป
<chuckles>
ฮะ
ใช่ ส่วนพีคก็คือเป็นมัมหมี่น้องดุจ
<chuckles>
<chuckles> มามีคุณเพชรได้ไหมคะ
มัมหมี่คุณเพชรจริงๆคุณเพชรน่าเอ็นดูนะน่าสงสาร
มันมีคุณเพชร
นางก็มีปมของนาง
โลกทุกคนรู้โลกรู้คนเดียวที่ไม่รู้คือคุณเพชรครับผม
คุณเพชร <chuckles>
คุณเพชร <laughs>
<chuckles>
คุณเพชรต้องไปอยู่กับพี่วุ้นนะคะ
โอ้ย
<laughs>
เวียนหัว
ใช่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 
ใช่ๆๆๆๆๆพี่จ๋าเมื่อวานพี่ถามเมื่อวานมิ้นถามครับถามพี่วุ้นว่า
<laughs> ว่า
พี่วุ้น spoil แบบตอนที่สองมันจะเกิดแบบจะเกิดอะไรขึ้นนะ
มันเป็นซีนไหนซีเควนซ์
แล้วสักพัก จะเป็นซีนไหน sequence ไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบประมาณแล้วพี่วุ้นก็อืมซีนไหนนะ <chuckles> แล้วก็มองพี่กับมิ้นก็มองหน้ากันสองคน
<laughs>
พี่พวกเราถามพี่ไม่ใช่พี่ถามพวกเรา
เอ้า แล้ว
<chuckles>
<chuckles> เออ ต้องแบบว่าบางทีมันก็เรียงไม่ถูกนะ เราถ่ายกันไปเยอะมากจริง
ใช่แต่ว่าในตอนบทอะครับพี่เข้าใจเลยเพราะว่าในตอนบทกับตอนที่เราตัดออกมาจริงๆอะมันไม่เหมือนกัน
ใช่
คือ
มันต้องมีการเล่าเรื่อง
พี่ยังนั่งเรียงอยู่เลยว่าเอ๊ะต่อจากนี้เป็นยังไงนะเอ๊ะต่อจากนี้แล้วอ้าวต่อจากนี้แล้วไปยังไงต่อนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ๆแล้วเราก็ถ่ายกันมาสักพักแล้วด้วยนะ นานแล้วเหมือน
ใช่ครับใช่ครับ
เราถ่ายไปประมาณเกือบ2ปีป่ะ
<chuckles>
เพราะพี่จำได้ว่าพี่ยังพูดกันเลยว่าด้วยความที่ปีเนี้ยมันร้อนมากใช่ป่ะ เมื่อช่วงเมษาที่ผ่านมายังบอกว่าหูถ้าเราถ่าย
ครับ
โอ้โห
ที่บ้านดุจอัปสรในหน้าร้อนปีเนี้ยพวกเราต้องสุกกันแน่ๆเลยอะ
โอ้สุดๆครับ
คุณไทยไม่น่าเหลือค่ะ
พี่จ๋าพลิกไปพลิกไปพลิกผ่านสมรภูมินั้นมาแล้วเรียบร้อยพลิกปิดกล้องอีกเรื่องหนึ่งไปปิดที่พัทยาครับตอนช่วงเมษา
เออ เออเออใช่ใช่
โอ้ไม่
พี่โอ้โฮถ้าเราปิดช่วงเมษาตอนนั้นโอ้โฮพี่จ๋าเราคง คือพี่ก็คงต้องขอโทษทีมงานทุกคนเลยอะครับเพราะเหงื่อน่าจะออกเยอะ
<chuckles>
มันร้อนมากจริงๆแล้วมันเป็นซีนอารมณ์ทั้งหมดเลยอะมันแบบโหด
ใช่ครับ
อืม
แต่เหมือนเราปิด
แต่ว่า
ปีที่แล้วช่วง14มีนาเปล่าครับถ้าพี่จำไม่ผิด
ประมาณนั้นใช่ค่ะประมาณนั้น
เริ่ม 14 12
ใช่ไหม
<chuckles>
มีนาไหมใช่
ใช่นะครับ
มีนา
มีนานะครับ
แล้วก็ตัด
<chuckles>
เย
เย้
จำได้ด้วย
โอเค
<chuckles>
เออจำได้ด้วยความจำดีจังวะ
<laughs>
คุณเพชร
พีคเพิ่งเห็นผ่านๆครับ
ว่า
ว่าเนี่ยแหละวันเราปิดกล้องเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เราแบบ on air เมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับ
อื ม อืม เออ
<laughs>
<chuckles> นี่พวกเราก็ถือว่าทำหน้าที่ในการพูดไปเรื่อยๆได้
<chuckles>
ดีมากแล้วนะเนี่ย
พี่จ๋า นี่พีค burn น่าจะ burn ไปประมาณ500แคลอรี่ได้แล้วครับตอนเนี้ยเพราะว่าพี่เดินตั้งแต่หน้าบ้านจนถึงแบบคับเลี่ยงคัฟฟี่จนเดินเข้ามาในห้องครัว
ยอดเลยค่ะ <chuckles> อ๋อนี่คือพูดไปเดินไปด้วยเหรอคะ
จนตอนนี้เดินกลับ ใช่ <chuckles>
เอ็นดู
คือมันเหมือนมันอยู่นี่มันจะอยู่นิ่งไม่ได้มันเลย
ไม่ได้เพิ่ม energy <chuckles>
ใช่แล้วก็รู้สึกเหงื่อออกแล้วตอนนี้ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะอันนี้คือพูดจริงว่าเหงื่อออกจริง
อ่ะพี่เชื่อพี่เชื่อจริงๆเชื่อจ้าเชื่อจ้า
ๆ
<laughs>
โอเคครับงั้นเราเจอกัน episode หน้าไหมครับ <chuckles>
ได้ เดี๋ยว episode หน้า
จริงๆเดี๋ยว ครับ
ให้ทาง Maker ช่วย host ก็ได้นะ <chuckles>
ได้คือ
ไปตกลงกันเอง
เบเกอร์ยังไม่ได้พาขึ้นมาเลย
นั่นสิเขาไม่ยอม request ขึ้นมา
เขาไม่ request หรอก
<chuckles>
เขามาแอบฟังแล้วเขาก็จะคอยดูว่าเราจะ
<chuckles>
spoil หรือเปล่า
พาดพิงอะไรบ้าง
<chuckles>
เออเขาจะ
จริงๆเดี๋ยวครั้งหน้าเราให้คนมาแบบให้ใครที่อยากแบบว่า request มาพูดให้มาพูดกันหลายๆคนดีไหมครับ
ได้สิได้สิไว้เดี๋ยวเราชวนพี่มีนติตะด้วยชวนพี่
มัน
ได้
เซนด้วยเนาะ
ได้
เดี๋ยวเราจะให้มีนเป็น host เลยไหมคะ
ได้นะ
เราจะเงียบนะ
แล้วก็ให้มีนพูดแบบ <chuckles>
แล้วก็เราให้ทุกคนปิดไมค์ให้หมดแล้วให้พี่มีนพูดคนเดียวดีไหม
ให้มีนนั่งหายใจโชว์เนื่องจากเรา EP 1เราทะลุ 220,000 ในทวิตเตอร์
เฮ้ยเป็นความคิดที่ดีมาก
ทุกคนน่าจะฟังมีนหายใจ
โอ้ย เธอ <chuckles>
<chuckles>
ดีมากดีมากดีมาก
สงสารพิธีกรงานกีฬาสีมากเลยอ่ะพี่เจอมะตูมอีกวันหนึ่งมะตูมบอกว่าหนูวิ่งตามมีนทั้งงานเลยอ่ะเขาบอกว่าให้หนูส่งไมค์ให้มีนพูดแล้วพอหนูวิ่งมามีนมันก็วิ่งหนี
หนูไม่เคยผิดหวังในตัวมีนเลย <chuckles>
โอ๊ยจะเป็นลมวันนั้นน่ะคุณมีน
แต่วันนั้นดีใจที่พี่จ๋าลงมาครับ
พี่จักรต้องเอา
เพราะว่าหนูจะได้เข้าไปกินหมูปิ้งเหรอลูกเหรอ
ใช่ อุ้ย
<laughs> พี่จ๋าก็พูดจริงเกิน
ใช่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 
<chuckles> หายไปกันหมดเลย
ใช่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  <chuckles>
ได้งั้นเดี๋ยวเราเจอกัน
โอเคครับ
ep หน้าเดี๋ยว ep หน้าเราน่าจะมีเรื่องคุยกันเดี๋ยวจะเกียมเรื่องคุยแล้วก็เอางี้ดีกว่าไว้เดี๋ยว
เดี๋ยวเจอกัน episode หน้า
ถ้าใครมีคำถามอะไรเราฝากกันไว้ในแท็กไหนดีวะกลับไปแท็กดุจอัปสรไม่ไหวแล้วเซลเกิน
<laughs>
<chuckles> แท็กในนี้แหละแท็กในดุจอัปสร F2 ดีปะ
อ่า
น่ะ
ถ้าใครมีคำถามอยากพูดคุยใดๆแบบถามเราเนอะเดี๋ยวเราจะให้คุณแอด
ได้ครับ
หมีเขารวบรวมคำถามแล้วก็เดี๋ยวไปรวมกับคำถามตอน F3 อะไรอย่างนั้น
ได้เลยครับ
เนาะ
ก็เดี๋ยววันศุกร์ เนี่ยครับที่28ใช่ไหมครับ
พี่จะถามเรื่องวันใช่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 
ใช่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 
วันศุกร์ใช่วันศุกร์ที่28เดี๋ยวพวกเราอ่ะจะไปที่ช่องกัน
อ่
อ่
ก็
า
า
ถ้าใครว่างหรือใครสะดวกอ่ะก็ไปเจอกันที่ช่องสามมาลีนนท์นะครับ
โอ้ยดีจังเล
ก่อน ก่อนละครออนสาธุ
ย
บอกได้ใช่ไหมคะใครไปบ้างบอกได้สิ
บอกได้ไหม
แม
บอกไปเถอะ
่
บอกไปเถอะบอกไปเถอะ
บอก มี
มี
มีมิ้นท์
มี ตา
ติตาเหรอ
มีแม่แอนค่ะ
โอ้
อ่า
ก็มีพวกเรา
ใช่ใช่
แม
สองคน
ใช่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 
่
เย้
ใช่ใช่
คุณแม่
คุณแม่มาแล้ว
คุณแม่มาแล้วคุณแม่บุกช่องครับผม
ต้องพาคุณแม่เข้าสเปซนะคะ หนูอยากฟัง
ใช่ใช่
คุณแม่เออ
แอนพูดมากเลย
ได้ได้โอเค
เดี๋ยว จะไป ชวนพี่แอนเข้ามาในสเปซครับ
พี่แอนเล่นทำ
มันจะเรื่องใหญ่ มันจะวันแม่กันนะทีเนี้ย <laughs>
<chuckles> เพราะ episode หน้าพี่มั่นใจว่าดูจากตัวอย่างแล้วน่าแล้วก็เท่าที่จำได้
น่าจะมีคำถาม
น่าจะโอ้น่าจะเข้มข้น
ใช่ จริงๆเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะคุยกันเรื่องนี้ด้วยว่ามันมีวิไลลำพาเอฟเฟกต์กับคนทำงาน
อ่าโอเคได้ครับ
อืม
ใช่อันนี้แบบโดนทุกหน่วยงาน
หน่วยงาน
<chuckles> แม้
อย่าง
นี้ด้วย
กระทั่งทีมตัดต่อ
โหด เออตั้งแต่ทีมบทจนทีมตัดต่อสุดจริ
<laughs>
<chuckles>
ง ได้ลูกไว้เดี๋ยวเราไปนอนนอนดึกมาก
ก็ โอเคครับ ได้ครับพวกเรา introvert ควรพักผ่อนกันนะครับ
ได้
save พลังงาน
หลังเราคือป้าแจ๋วว่าแกคุยไปจนแบบตีหนึ่งแต่พวกเราคือการพูด
ชาร์จพลัง
ป้าแจ๋วเก่งมาก
ไม่หยุดมา1 ชั่วโมงคือ
โหพ่อแจ๋วเก่งมาก
เรา จริงแต่เราใช้แต่พวกเราคือใช้พลังงานทั้งหมดแล้วที่มี
<chuckles> <chuckles>
ถูกไหม
<laughs>
แล้ว
<laughs>
ก็จบที่เรานอนแผ่แล้วก็
ใช่
พักผ่อน <chuckles>
ใช่พี่เปิ้ลก็คือเฟดตัวไปนอนแล้วงงมาก
อ๋อทำไมคุณพ่อไม่มาเลยคะแม่คุณพ่อไม่ได้ยิน
<laughs> คุณพ่อ ขอทักทายคุณพ่อหน่อยได้ไหมครับ
พ่อเลย
ไปไหนเราก็ไม่รู้เนี่ย
อ้าวโอเค <chuckles>
ได้ค่ะได้ไว้เดี๋ยวคุยกันครับผมอุ้ยใน Netflix อันดับ 4ด้วยนะเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
อู
โอ้
้
เย้ฝากด้วยนะค
สาธุ
สาธุคร
ะ
ขอบัคุณ
บ
ครั
ค่ะ
เหมือน
บ
มันเหมือนช่วงหนึ่งจะที่หนึ่งมั้งครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับเหมือนที่เขาดูดูกันอยู่อะครับขึ้นไปที่หนึ่ง
ดีใจอะถ้าใครเจออันดับอะไรฝากบอกกันมาด้วยนะคะ
จริงๆฝากบอกกันด้วยได้เลยครับ
พวกเรา จ้า Good night ทุกคนนะคะอ่ะคุณเพชรบอกฝันดีสิจ้า
ฝันดีครับผม
โอ้ย
<laughs>
รำคาญ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ใช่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 
ใช่ๆๆๆๆ
อ่ะน้องมีนน้องมีนแล้วพี่พีคฝากบอกฝันดีกลับมาเจอกันวันศุกร์หน้าอย่าทิ้งพวกเรา
โอ้อามิ้นก่อนเลย
ดีค่ะทุกคนก็พักผ่อนกันนะคะแล้วก็มาเจอกันศุกร์หน้ารับรองว่า มันเพิ่มขึ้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 นไม่มีแผ่วแน่นอนค่ะ
ครับ ก็ฝันดีนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราเจอกันวันศุกร์หน้าเนาะยังไงก็อย่าทิ้งพวกเรานะ support พวกเรากันเยอะๆเอ็นดูพวกเรากันเยอะๆนะครับ
ครับ
นะคะ
เอ็นดูน้องดุดกับน้องเพชรกันเยอะๆนะครับ
<chuckles> น้อง
<chuckles>
น้องน้องวิด้วยได้ไหมคะ <chuckles>
น้องวี
น้อง น้องวิด้วย
น้องวี ได
<chuckles>
พี่หนุ่ม
้
น้องชวิตด้วย
น้องชวีตด้วยน้องพลอยด้วย
ด้วย
พลอยด้วย
พลอยเนาะ
น้องภูมิด้วยเอ็นดูน้องภูมิเยอะๆหน่อยหลังจากวันนี้ไปเอ็นดูน้องภูมิเยอะๆหน่อย
เอ็นดู น้องภูมิด้วย
คุณแม่บอกอาจจะเสียแค่ต้นไม้บ้านหน้า
<laughs>
ใช่แกน่ารักแกน่าเอ็นดูเต็มที่เราก็ปล่อยแค่ต้นไม้พุ่มไม้ใดๆนิดหน่อยโอเค
บ้าน
<laughs> โอเคครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ได้ครับ Good night ทุกคนนะค
ขอบคุณค่ะ
พูดก่อนครับ
ะสวัสดีค่
ครับ
สวัสดี
ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ